สวัสดีครับพ่ออ้วนคร
สวัสัดีครับ
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้มาติดตาม แนวทางตัวเลขความฝันโค้งสุดท้ายคลิปที่2ของพ่ออ้วนในงวดของวันที่1พฤศจิกายน68ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะพ่อเนาะครับค่อนข้างที่จะหนาวเย็นครับท่านผู้ชมที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับที่บ้านของผมเองครับ
แม่น ฝนตกนำ
ฝนตกปล่อยๆด้วยเนาะพ่อ
แม่น
ครับมื้อนี้ก็รู้สึกหนาวแม่นบ่ครับพ่อ
หนาว
พ่ออ้วนก็นอนตลอดเลยครับท่านผู้ชมครับพักผ่อนเนาะพ่อ
มาแต่วัดเกือบเที่ยงแล้ว
ครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นมันก็เฮ็ดให้ขี้คร้านคือกันเด้เนาะพ่อ ครับอากาศแบบนี้ก็เหมาะกับการพักผ่อนเนาะพ่อ
จักสิเฮ็ดหยัง แม่น
ครับ พ่อแล้ว พ่อฝัน ตั้งแต่มื้อใดครับพ่อ
ฝันเมื่อคืน
อ๋อเพิ่งได้
ฝันใหม่ๆนี่เองกำลังได้
ครับเดี๋ยวให้พ่อเว้าเรื่องเล่าความฝันเลยเนาะครับ
แม่น
ครับพ่ออ้วนฝันเห็นอีหยังเนี่ยครับผม
คือฝันจังซี่ฝันว่า เจ้าของนี่ยังอยู่บ้านเก่าพุ่นละ พอดี ไปใส่เบ็ด
ครับ
ไปหาปลาลูกชายก็ยังน้อยๆอยู่ ลูกสาวลูกชายยังน้อยๆไปหาปลา ลงไปทงไปหาใส่เบ็ดเขางาม ประเทศนี้ก็ใส่ เหยื่อขี้กระเดือนคือเก่า คือแต่ก่อน
ครับ
ใส่ไปใส่ไป ไปแนมกลับมาทางบ้าน เห็นลูกน้อยๆย่างไปนำกดโอ้ทำนี่มันมาจากไหนนี่วะ มันบ่ปากบ่ออกมันก็ย่างไปนำกดเลย ย่างไปเลยแล่นมาเบิ่งยาลูกตกน้ำก็มาอุ้มเอาลูก อุ้มเอาลูกเอาไปใส่เบ็ดนำนะใส่บ่ทันแล้วดอก
ครับ
แต่แนมมาเห็นลูก พอถึงใส่ไปแล้วใส่ไปมันก็ย่ามน้ำกลนเนาะเด็กหน่อยเนาะ <laughs> ใส่มือก็ถอดขึ้นน้ำกลนว่ายามเบ็ดมันว่ากำลังหาดว่าวนั่นแหละ
ครับ
ใส่ ยามไปนี่ใส่ไปใส่ไปก็ย่างน้ำกลนไปมัน ยามเบ็ดได้มันโยกป้าขึ้นมาตัวหนึ่ง เป็นปลาดุก
ครับ
ตัวใหญ่เติบอยู่แต่ว่าตัวนึง ทีนี้มันก็เลยแล่นลงมา กลับมาเบิ่งลูกย่านปลาดุกปักมัน มันว่าได้ปลาดุกได้ปลาดุกมันกำลังหาดเบา ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ก็เลย ถือเลี้ยวแท้เบ็ดนี่วะ
ครับ
ใส่ปั๊บลูกย่ามปั๊บถือปั๊บ แต่ปลาดุกตัวหนึ่งยกขึ้นมาแล้ว ก็เลยแล่นมาเอาปลากับลูก มันยังน้อยๆอยู่ ย้านมันเฮ็ดหลุด ว่าเอาปลาใส่ของแล้ว ลูกมันว่า ปลาตัวหนึ่ง บัดเทื่อนี้มันก็เว้าไปอีก มันว่า 33 เอ้า หำตัวหยังวะ ปลาดุกตัวหนึ่ง เลขสิออก 33 มันว่า ได้ปลาดุกตัวหนึ่งไปเกี่ยวหยังกับเลข ก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
ก็มันเว้าดอก เลยตกใจตื่นขึ้น โอ้ย กูฝันหามึงเลยว่าแต่แม่นอีหลี ก็เลยว่า ลูกบอกเลขบ่วะ
ครับ
ว่าลูกชายล่ะ ก็คือ เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือบ่แม่นลูกว่า เอ้ย ลูกกูมันใหญ่แล้ว มันสิมาเป็นเด็กน้อยได้จั่งใด แต่ว่าเป็นลูก
ครับ
เลยว่ามันบอกเลข คือกุมารบอกเลขบ่ คือว่าได้ปลาดุกตัวหนึ่ง
คือในใจพ่ออ้วนนี่คิดสองอย่าง
เออ
ว่า คิดสองอย่าง น่าสิเป็นกุมารทองนี่บ่ครับพ่อ
กุมารทองนี่แหละ
ครับ อีกใจหนึ่งก็คิดว่าน่าสิเป็นลูก แต่
ก็ว่าเป็นลูกนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่า
แต่คันว่าลูกเจ้าของก็ ถ้าเรื่องจริงมันก็ใหญ่แล้ว
โอ้ย มีลูกมีเมียหมดแล้วเนาะ
ครับ
ตัวนั้นฝันว่าเป็นเด็กน้อยๆ แต่ว่าเป็นลูก
แล้วในใจพ่อจริงๆ นี่พ่อคิดว่าเป็นลูกเจ้าของหรือว่าเป็นกุมารทอง
เป็นกุมารแหละ
อ๋อ กุมารทองครับท่านผู้ชม
เออ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นลูก ไปแนมเบิ่งก็คือหน้าลูกได้ แต่น้อยๆ บัดนี้เอาปลาขึ้นมาได้ปลาตัวหนึ่ง เอาปลาขึ้นมาตัวหนึ่ง ก็คือบอกเลข 8 ปลาก็ 8 ติเพิ่นว่า
ครับ แต่บางคนปลาดุกเพิ่นตีเป็นเลข 6 เนี่ยครับพ่อ บางคน
บ่ฮู้ ตัวนี้เพิ่นว่านะ เพิ่นว่า ครับ ปลาก็ 8 8 หยังล่ะ 33 เพิ่นว่า บ่เห็นบอกก็สิว่า
แต่ก็ถือว่าบอกเลขได้เลข
ก็คือว่าบอกเลขได้นี่
แต่ก็มีปริศนาซ่อนอยู่ในความฝัน คือเพิ่นบอกว่าได้ปลาตัวหนึ่ง
เออ ปลาตัวหนึ่ง
เลขสิออก 33
เออ เพิ่น
ว่าแบบนี้
เพิ่นยกขึ้น
แล้วเด็กน้อยคนนี้มันแปลกตรงที่ว่าหน้าตาเนี่ย
คือลูกชาย
คล้ายๆ ลูกชายของคุณพ่ออ้วนครับท่านผู้ชม ตอนเป็นเด็กน้อย แม่นบ่ครับพ่อ
แม่นแม่น
ครับ แต่ในใจนี่คุณพ่อก็ยังคิดว่า
คิดว่าเป็น
เป็นกุมารทอง
เป็นกุมารทองแหละ
ครับ ในเรื่องจริงนี่พ่ออ้วนได้เลี้ยงกุมารบ่ครับผม
บ่ บ่เคยเลี้ยงเลย
แต่คุณพ่อฮู้บ่ครับว่า
คิดว่ากุมารอยู่ในเฮือนนี่บ่
เคยเจอเคยเห็นแม่นบ่ครับกุมารทองนี่ครับคุณพ่อ
แต่ก่อนก็
มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้แม่นบ่ครับ อ๋อ
คิดว่านะแต่บ่เคยเลี้ยงดอกแต่บัดถ้าเพิ่นมาอยู่ คือเป็นเทพเป็นหยังก็บ่ฮู้ดอกเพิ่นสิมาบอกดอก
ครับ
ก็คิดไปนะ สะดุ้งตื่นขึ้นว่าห้วย กุมารทองโอ้ นี่กุมารทองก็บ่เคยฝันเห็นกุมารทองได้แต่ว่าเพิ่นเป็นลูก
ครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อเขียนเลขให้แน่เนาะครับแค่นี้ครับว่าคุณพ่อ
เขียนให้
สิยึดเอาเลขตัวใดแน่เนาะครับกันว่า 3ครับ
คุ้มเดียวเลยล่ะ
3 2ตัวเนาะพ่อก็ต้องระวัง 32นำครับ
แม่น บ่สิเขียนให้เขาไปอันนี้เอาเอง
ครับ
8
833บ่ครับพ่อ
833
ก็กัน832เนาะพ่อเนาะ
แล้วแต่เขาเด้อ
ครับ
แล้วแต่ FC เพิ่นสิว้าวเด้อแต่ว่ามันได้ส่ำนี้นะ
ครับได้ปลาตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นปลาดุก
เป็นปลาดุก
เด็ก เด็กน้อยบอกเลขครับว่างวดนี้เลขสิออก33ครับท่านผู้ชมครับคุณพ่อก็เลยเอา8มาใส่ครับท่านผู้ชม คุณพ่อเอา8มาใส่ นี่ครับ เป็น833ครับท่านผู้ชมครับ หางเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชมหรือว่ากันไว้เป็น832ก็ได้เนาะพ่อเนาะครับ
มีปลาตัวหนึ่งคือ81บ่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่า833เด้
ครับ
ว่าเอาตัวเดียวส่วนตัว833
ครับหรือว่า81เนาะพ่อเนาะ
โม่แล้ว ปลามันตัวหนึ่ง
แต่บ่แน่เนาะเดี๋ยวถ้าจังใดผมสิไปสรุปในกระดาษอีกแผ่นหนึ่งให้ครับท่านผู้ชมครับก่อนที่
แม่น
สิจบคลิปเนาะครับอาจสิเป็น81หรือว่า833หรือว่า832ตามที่คุณพ่อ บอกก็ได้ครับ
แม่น
แต่คุณพ่อมักเลข833หลายกว่าเนาะ
833ที่เพิ่นบอกเด้833เพิ่น
ครับโอเคครับเรื่องเล่าความฝันของคุณพ่ออ้วนก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ
มีเสน่ห์
ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับในรอบนี้ฝันเห็น กุมารครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ากุมารทองมาบอกเลขเนาะพ่อเนาะ
ก็เป็นลูกชาย แม่น
ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวให้พ่ออ้วนอวยพรให้ FC หน่อยครับผม
สาธุให้ FC มีโชคมีลาภ เจริญรุ่งเรืองให้ร่ำให้รวยให้ถือเลขถูกหวยสุขูสุคนสา
สาธุขอบคุณครับ
ธุ